ตอนนี้ครับ มีขบวนฟีดเดอร์นะครับธนบุรีนครปฐมนะครับ ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นขบวนอะไร กำลัง จะวิ่งข้ามคลองชักพระนะครับ มาแล้วผม แม่มีคนตัดหน้าผม มาแล้วครับ โอ้ไปอย่างแรงครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งข้าม จุดตัดบางละมาดนะครับ ผ่านเสาสัญญาณเตือนของตลิ่งชันแล้วนะครับ
เขาไม่มา เขาจะมาตอนแบบตลาดน้ำ
ไม่ได้ยังมาตอน